ก็
ค่ะ ถามคำถามแรกนะคะ
ครับ
อาจารย์คะศิลปะของใครที่มีอิทธิพลต่ออาจารย์นะคะ
ครับก็มีหลากหลายนะครับ เพราะว่าผมเองก็ตั้งแต่สมัยเรียนเราก็ชอบ ของแวนก็ว่าของ เอกอนชิลของเอ็ดวาร์ดมุนส์ เราชอบ Expressionist อะไรพวกนี้ครับแวนก็อะไรพวกนี้แล้วก็ของไทยเราก็มีนะหลายคนนะ ก็ของอาจารย์สุชาวบ้างของอาจารย์จางแซ่ตั้งบ้าง แนวที่เป็นเกี่ยวกับ คน ที่นอกระบบซะหน่อยนะครับ ครับ
ต่อมาเนาะแล้วงานศิลปะส่วนมากของอาจารย์เล่าเรื่องอะไรเหรอคะ
มันก็เรื่องชีวิตคนนะครับเพราะเราก็ผมสนใจเรื่องชีวิตนะผมคิดว่าศิลปินสร้างงานก็เพื่อจะให้คนอื่นได้ดูนะได้เห็น นั้นเราก็ต้องถ่ายทอดความคิดของเราที่เรามองโลกมองชีวิตมองสังคมอย่างไรนะครับงานผมก็เป็นการ บันทึกความคิดของผมที่มีต่อชีวิตครับ ครับ
ค่ะต่อมาแล้วสำหรับอาจารย์แล้วอาจารย์คิดยังไงคำว่าแบบศิลปินไส้แห้งเหรอคะ
ครับก็การทำงานศิลปะที่สุดแล้วมันก็ต้องไส้แห้งอ่ะเพราะมันต้องเริ่มต้นก่อนเพราะเราไม่ได้เป็นคนรวย เราไม่ได้เป็นคนที่มีเงินมากมายแล้วมาเขียนรูปเป็นงานอดิเรก นั้นพอเราเรียนศิลปะเราก็ตั้งใจที่จะสร้างสรรค์นะครับแต่งานสร้างสรรค์มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไปถูกใจใครหรือใครและใครกี่คนที่จะมีเงินมาซื้อรูปเขียนนะครับหรือใครจะมีผนังไว้สำหรับติดรูปเขียนในบ้าน อันนี้คือความเป็นจริงเพราะฉะนั้น การที่มีคนรุ่นใหม่หรือว่าคนนักสะสมที่ เริ่มต้นมาก่อนเนี่ยผมมองว่าก็เป็นที่หมายดีถ้ามีคนดูมีคนสร้างมีคนดูมีคนซื้อ วงการศิลปะมันก็ได้ก้าวหน้าไปนะแต่ว่ากี่คนละที่จะรอดเป็นศิลปินที่จะยืนหยัดได้แต่นั้นกว่าที่จะยืนหยัดได้กว่ายืนได้ผมมองว่าก็ต้องไส้แห้งกันทุกคนนะนอกจากบางคนส่วนน้อยนะครับที่เขามีวิถีทางเลือกที่เขาทำได้นะครับแต่น้อยมากครับ
ต่อไปเนาะ ค่ะแล้วส่วนใหญ่ศิลปินเนี่ยอยู่ในการสายงานศิลปะใช่ไหมคะอาจารย์ อาจารย์คิดว่าแบบพอเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้นมาเนี่ยศิลปินเขาอยู่กันยังไงล่ะคะ
ครับก็อยู่ยากกันนะครับเพราะตอนนี้ผมเข้าใจเลยนะครับ บางคนในช่วงหนึ่งที่ก็รวมกลุ่มมาเพื่อจะ อะไรล่ะเรียกว่าจะ ทำกลุ่มเพื่อจะให้ประมูลงานนะครับเด็กๆเด็กนักเรียนเองที่จบแล้วเองก็ตามซึ่งเยอะแยะมากมายนะครับผมมองว่าตอนนี้เขาก็ จากปีหนึ่งแล้วที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็ลำบาก บางครั้งผมก็ช่วยประมูลนะประมูลช่วยเด็กๆเรารู้ว่าเขายากลำบากถ้าเด็กนักเรียนนะครับ ต่อไปจะศิลปินอีกอะ ศิลปินเรามองพอเพิ่งซื้อมา3-4 วันนี้อีกวันหนึ่งมาขอยืมตังค์อีกนะ ซึ่งเราก็รู้ว่าโอ้โหยากจริงๆเพราะฉะนั้นเราเข้าใจในเมื่อการเข้าชมงานศิลปะก็น้อย แล้วก็เพราะว่ามันติดโควิดนะครับเปิดนิทรรศการไม่ได้ <coughs> แต่ว่าโอกาสที่ คนจะได้ชมงานศิลปะอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าโควิดอาจจะทำให้เราต้องคิดเปลี่ยน เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าถ้าเราช่วยกันได้ พอมีเรี่ยวแรงที่ช่วยให้มันประคองกันไปได้มันก็ยังดีครับ ครับ
โอ้ยแล้วขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ